สวัสดีครับ พบกับ สี่ นาทีกับรถดีที่ Ksspeed นะครับผมวันนี้พบกับผมบอล Ksspeed อีกแล้วนะครับผมวันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถตลาดเลยรถเจ้าตลาดแบรนด์เจ้าตลาดเลยนะครับผมตัวนี้เป็น TOYOTA VIOS นะครับผม หนึ่งจุดห้า อี คันนี้เป็นปีโมเดล สองพันสิบห้า นะ สองพันสิบห้า นะครับผมคันนี้สีขาวคันนี้เลยนะครับผมเรามาดูด้านหน้ากันเลยนะครับว่ารถคันนี้จะสวยงามแค่ไหนแล้วก็น่าซื้อน่าจับจองแค่ไหนนะครับผมอ่ะเริ่มจากด้านหน้านะกระจังของเขาก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับผมมีโครเมียมตรงนี้นะโลโก้ชัดเจนนะครับผมโลโก้โตโยต้านะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมนี่ ตัดกับสีตัวรถดูสวยงามเลยนะครับอ่าส่วนโคมไฟนะครับโคมไฟก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับดวงใหญ่โตนะครับดูโดดเด่นสวยงามนะครับผมส่องอ่าสว่างในเวลากลางคืนนี่ดีมากนะครับผมส่วนล้อนะครับเป็นล้ออัลลอยนะครับผมขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมล้อแต่งซิ่งๆเลยลาย two-tone นะครับสวยงามนะครับผมคันนี้อ่าแล้วก็คันนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับผมนี่เท่มากนะครับแล้วก็ตกแต่งกันทรงกันสาดให้ครบเลยนะครับคันนี้ก็มีชุดแต่งให้รอบคันนะครับผมชุดแต่งรอบคันเลยนะครับนี่สวยๆเลยลูกค้าท่านใดที่หาอยู่นะครับผมรถคันนี้เติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับผมสวยๆมากนะครับนี่ตัว E นะตัว E นะครับผม มาเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในตรงผู้โดยสารตอนเบาะตอนหลังนะครับผมก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับเดินด้วยด้ายสีขาวนะครับตัดกันดูสวยงามนะครับผมเบาะเนี่ยร้าน Ksspeed เราก็จัดให้นะครับผมเปลี่ยนเปลี่ยนให้หมดเลยนะครับถ้าเบาะเดิมโรงงานเนี่ยก็คือเบาะผ้านั่นเองนะฮะค่อนข้างจะดูแลยากเนาะส่วนเบาะหนังเนี่ยดูแลง่ายนะครับผมเช็ดง่ายนะครับไม่เปื้อนนะฮะอ่าแล้วก็ภายในนะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังก่อนดีกว่ากุญแจก็เป็นแบบรีอ่ารีโมทเอ่อรีโมท immobilizer นะ อ่า ไมล์คันนี้นะผม เก้าหมื่นเจ็ดพัน นะ เก้าหมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้นนะปี สิบห้า นะผมวิ่งน้อยใช้น้อยมากนะครับมีก็มีแอร์แบ็กคู่หน้านะตรงนี้ก็สามารถเล่นวิทยุ เอ็ม พี สาม ใส่ ซี ดี ดี วี ดี ได้นะครับผมแอร์ก็เป็นแอร์บิดนะแอร์บิดเกียร์เนี่ย รุ่นอ่าปีนี้ตัวนี้เป็นเป็นเกียร์เป็นเกียร์รุ่นใหม่เครื่องรุ่นใหม่แล้วนะครับผมเกียร์ก็สามารถ shift up shift down ได้แบบ sequential นะครับผมอ่าสามารถลดอัตราเร่งได้ดีนะครับผมแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เกียร์เจ็ด speed นะ ความพิเศษของของปีตัวปีโมเดลปีนี้ก็คือสามารถเติม อี แปดห้า ได้ได้แล้วนะรองรับน้ำมัน อี แปดห้า แล้วนะครับผมนี่เรามาดูเครื่องห้องเครื่องกันดีกว่า นี่นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับผมเป็นเครื่องยนต์รุ่นใหม่แล้วนะครับเรื่องเป็นเครื่องรุ่นใหม่เกียร์รุ่นใหม่นะครับผมนี่หัวน็อตไม่เคยขยับไม่เคยแกะ mark มอกยังอยู่ครบนะครับ mark โรงงานมอกรีเวทอยู่ครบนะฮะนี่ กันความร้อนนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมสวยงามนะครับผมห้องเครื่องนี่นิ่งๆเงียบๆกันเลยทีเดียวนะครับ นึกว่ายังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับนิ่งมากเงียบมากนะครับผม เรามาดูว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับผมราคาจากราคาปกตินะนี่ราคาหน้าร้านปกติเลย สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะราคาปกติวันนี้ Ksspeed เราลดเหลือนะครับ สามแสน หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทออกรถเริ่มต้นเพียง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับผมคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคันนี้ได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วย สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ต้องห่วงเลยเรื่องดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็ เอกสารที่ใช้นะเอกสารก็จะมีสำเนาทะเบียนบ้านบัตรประชาชนสลิปเงินเดือนแล้วก็ statement ย้อนหลังหกเดือนนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เตรียมบิลซื้อบิลขายบิลเจ้าที่เจ้าแผงเข้ามาได้นะครับผมร้านเรานะตั้งอยู่ที่ถนนอ่อนนุชนะผมระหว่างซอยอ่อนนุชสิบห้ากับหกสิบเจ็ดก่อนถึงแยกเวทหนึ่งกิโลเมตรหากมาไม่ถูกยังไงปักหมุดที่ Google Map ได้มาถูกแน่นอนหรือโทรหาผมได้ที่ศูนย์ แปด แปด ห้า หก สาม แปด หนึ่ง สอง แปดนะครับผมและสำหรับลูกค้าที่มีคำถามอะไรก็ฝากไว้ใต้คลิปใต้ลิงก์ได้เลยนะครับผมคอมเมนต์ไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับขอฝากรถ Vios สวยๆคันนี้ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับสวัสดีครับ